มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขทำพิธีของอาจารย์สุพรรณนะคะ เลขทำพิธีตั้งแต่วันพระที่ผ่านมานะคะนนทิยาเพิ่งมีเวลาโทรกลับนะคะนะคะ เพิ่นให้มาแล้วนะคะ เลขสามตัวแล้วก็สองตัวแยกบนแยกล่างนะคะ เลขทำพิธีจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับอาจารย์สุพรรณงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์มีแนวทางบ่ค่ะ เห็นโทรหาหลายสาย
ครับส่งอันไปให้เบิ้งเลยล่ะจะโดนหลบ
ค่ะมันเป็นเลขทำพิธีเห็นบ่ค่ะอาจารย์
แมนแมนเหล็กทั้งที่
เพิ่งได้เปิดไลน์เบิ่งมันหลายหลายจักอาจารย์ได้แน่ให้หนูเป็นสะพานบุญให้
ก็ยังว่าผมก็ว่าดอกคิดยากอยู่มั้งอะดอกเลยบ่ได้เลย
หนูไล่ หนูไล่ลงตามคิวค่ะอาจารย์โทรมาอู้ยมือหนึ่งมือหนึ่งเป็นสิบสายจักสิลงของไผก่อน
นั่นล่ะคนดังเป็นยังไงล่ะ
<laughs> ว่าดังนะคะ อาจารย์ว่าดังว่าเป็นดาราแล้วทำวิธีเรียนหรือจังไดคะอาจารย์
เหรียญนะเหรียญทำ
อ๋อตั้งแต่วันพระที่ผ่านมาบ่ค่ะ
คนละแต่วันพาหน่อย
อืมอันสงสัยคลิปเดียวม้วนเดียวจบเลยบ่ค่ะอาจารย์เพราะมันมันใกล้ฮ้อนเลขใกล้ออกแล้ว
แมนแมน มวนเดี๋ยวจบเลยน่ะ
อาจารย์เห็นเป็นตัวได้ค่ะ
มันเห็นเป็นเลขอันนั้นหมุนไปซื้อดอกธรรมดามันเป็นหกแปดเจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดบ่ค่ะ
ครับก็เป็นได้หกแปดหกเจ็ดเจ็ดแปดเท่านั้นล่ะ
อืม
เลขผมก็ส่งไปให้นั่นจังสั่นล่ะแต่มันนั่นเลขตัวนั้นมาก่อนนะ
อ๋อ อาจารย์เดี๋ยวนะคะโตข้างหน้านี่มันเป็นเลขหกกันบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับ ครับธรรมดามันเป็นเลขหกดอกเลขหกมันอยู่กลางผมเลยจับมันไปซื้อ
ค่ะ เป็นหกเจ็ดแปดบ่บ่ได้เป็นเก้าเจ็ดแปดบ่ค่ะอาจารย์
มันคือเลขเก้าเนี่ยคือเลขหกแต่ผมเอาเป็นหกนะ
บ่ค่ะ
เอาเก้าใส่น้ำก็ได้เฮ็ดเลขสามตัว
เลขเลขสามตัวนี่เป็นหกเจ็ดแปดแล้วก็เก้าเจ็ดแปดมันบ่ค่ะอาจารย์
เอา เอาเอาเป็นจังซี่
เขียนลงแล้วหก
เอาเป็น
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปด
เออ <laughs>
แล้วอาจารย์จะเอาแบบใดค่ะ
ผมบ่มักเลขเลี่ยงนั่นนะผมมักเลขกันเจ็ดหกแปดเจ็ดหกเก้าไปจังซั่น
อ๋อ เจ็ด
มันสิออก
หก
ออกเลี้ยงมาถึงเป็นตัวอย่าง
แปด เจ็ดหกเก้าแบบนี้มันบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับ
แต่ว่านนทิยาเขียนลงเพราะว่า เบิ่งตาม
เออเบื้องตามนั้นนั่นเป็นจังซั่นล่ะแต่ผู้มัก
เบิ่งตามนั้นได้เขียนลงว่าเป็นเก้าเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดแต่ว่าอาจารย์ให้เน้นเจ็ดหกแปดเจ็ดหกเก้าอันบ่ค่ะ
ครับ ครับครับ
เอาเลขสองตัว เลขสองตัวอาจารย์ว่ามีตัวใดแน่
ก็เด่นไปก็หกแปดกับหกเจ็ดเท่านั้นล่ะ
หกแปด หกเจ็ดบ่มีหก
แล้วก็เจ็ดแปด
อ๋อเจ็ดแปด
เจ็ดแปดก็เป็นตัวร่องไปซื้อก็ได้
อีกตัวหนึ่งก็สิบ่แม่นหกเก้าบ่ค่ะอาจารย์
ครับแล้ว
อ๋อบ่มีแม่นบ่ค่ะ
<laughs> มันจะเป็นหลายตัวโพดแต่แต่ผู้มัก
หก หกแปดหกเจ็ดเจ็ดแปดเน้นตัวใดค่ะอาจารย์เลขสองตัว
เน้นหกแปด
เน้นหกแปด ทั้งหมดทั้งมวลนี่ บนล่าง
ข้างข้างล่างเอาหกขาไว้ให้เด้อ
อ๋อ ล่างนี่หกห้า
หกขากับ กับหาเจ็ดไว้ยักตัวเนี่ย
หกห้ากับห้า
เอาไว้อันนั้นมันเป็นเลขบนน่ะ
ห้าเจ็ด
ครับ
อ๋อมันมีบนมีล่าง
ครับความไม่บนไม่ล่าง
ข้างล่างนี่ให้ลงหกห้ากับห้าเจ็ดข้างบนนี่นนทิยาเขียนลงมี
อันนั้นเป็นบนต้องหาก
คือเบิ่งตามเนื้อผ้าเนาะนนทิยาเขียนลงหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดอาจารย์ให้เขียนเจ็ดหกแปดเจ็ดหกเก้าเลขสองตัวหกแปดหกเจ็ดเจ็ดแปดเน้นเน้นที่หกแปด สำหรับเลขล่างอาจารย์ให้ลงหกห้ากับห้าเจ็ดลงถูกวะค่ะ
ถูกครับถูกถูก
คลิปเดียวม้วนเดียวจบมันปะค่ะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอไม่เป็นน้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ อาจารย์เซียนสุพรรณนะคะอาจารย์สุพรรณนะคะ ตามสายตานนทิยาว่าเลขอยู่ในนี่มันเป็น มันเป็นเก้าเจ็ดแปดหรือหกเจ็ดแปดนะคะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นให้ลง เจ็ด เจ็ดหก เพิ่นว่ามันเลขมันจะบ่เรียงนะคะเพิ่นบอกให้ลงเจ็ดหกแปดเจ็ดหกเก้านะคะนะคะ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งนะคะเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ สรุปนะคะในคลิปนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สุพรรณงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกแปดเป็นเลขทำวิธีนะคะบ่แม่นเลขสูตรคำนวณทำวิธีนะคะเอาเหรียญทำวิธี อ่านนทิยาเบิงนนทิยาตีเป็นหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดแต่ว่าอาจารย์เพิ่นให้ลงตัวที่เน้นคือเจ็ดหกแปด เจ็ดหกเก้าเลขสองตัวหกแปด หกแปดหกเจ็ดเจ็ดแปดเน้นที่หกแปดนะคะสำหรับเลขข้างล่างอาจารย์เพิ่นบอกว่าหกห้ากับห้าเจ็ดทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นหกห้านะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์สุพรรณเลขทำวิธีนะคะ